สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะ เป็นยังไงแน่เนาะ ขอเสียงแน่ค่ะ ผู้ใดได้บ่เนาะค่ะ เลขออกแล้วเนาะค่ะเนาะ เลขรัฐบาลไทยออกแล้ว ผู้ใดได้บ่เนาะ ผู้ใดเสียใจ ผู้ใดดีใจนำเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดได้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ ผู้ใดบ่ได้ก็สู้ใหม่เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดบ่ได้สู้ใหม่เนาะค่ะ สู้กันใหม่ สู้กันต่อเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ กะมาเบิ่งตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ มีเซียนใดท่านใดเข้าแน่เนาะค่ะ ของถุงเงินพารวยก็เข้าหลายอยู่เด้อค่ะ เข้าหลายเซียนหลายหลายอาจารย์อยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆ ท่านเนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางถุงเงินพารวยมาลงในช่องเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะมาสรุปคร่าวๆ ก่อนเนาะค่ะเนาะ ว่าผู้ใดเข้าแน่เนาะค่ะ ตัวเลขแนวทางของปู่ศรีสะเกษเนาะค่ะ ปู่ศรีสะเกษสุดยอดมากเด้อค่ะ ปู่ศรีสะเกษเข้าเนาะค่ะเนาะ ให้ล่างเนาะค่ะ ให้ล่างเด่นที่ 259 เด้อค่ะ เพิ่นจับคู่ให้ 23 ออก 32 เนาะค่ะเนาะ ปู่ศรีสะเกษเด้อค่ะ ตามต่อเนาะค่ะเนาะ ตามต่อนะคะ ขอบคุณพี่บ่าวนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมา และขอบคุณพี่ปู่ศรีสะเกษเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางในช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะ ดีใจนำเนาะค่ะ แต่ว่าถุงเงินพารวยกับบ่ได้ดอกเด้อค่ะ ถุงเงินพารวยบ่ได้ ได้นิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ มุดขี้ดินแก่นบ่ได้เนาะค่ะ ถุงเงินพารวยมุดขี้ดินแก่นบ่ได้ ก็เลยได้นิดหน่อยเนาะค่ะ บ่พอจิ พอได้ป่นเนาะค่ะเนาะ พอได้ป่นปลาทูเนาะค่ะ เอาค่ะ ต่อไปเนาะค่ะ เป็นเลขพี่ยานะคะ เลขพี่ยานะคะ มาแล้วนะ พี่ยาอยู่กับถุงเงินพารวยมาตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาเนาะค่ะ เลขพี่ยาเป็นเลขมีที่มานะคะ ไม่ใช่ของพี่ยาเองเนาะค่ะเนาะ มีคนให้พี่ยามาเนาะค่ะ ในทีมของพี่ยาเนาะค่ะเนาะ ก็เข้าแล้วเนาะค่ะเนาะ เดินดีอีกแล้วเนาะค่ะ ของพี่ยานี่พลาดบ่ได้เด้อค่ะ เพิ่นเข้ามาแล้ว กับถุงเงินพารวย 3 ถึง 4 งวดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นหลุดมาสองมาแล้วเนาะค่ะเนาะ พี่ยาบอกว่าเอาคืนและก็ได้อีหลีเนาะค่ะ เข้าตกกลับเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าถุงเงินพารวยจะบอกตลอดว่ากลับด้วยนะคะ บนล่างเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเป็น FC แบ่งปันนะคะ FC แบ่งปันนะคะ แล้วก็เข้านะคะ เข้าที่ 2332 นะคะ วิ่งล่างที่ 2 แล้วก็เข้าเด้อค่ะเด้อ เพิ่นให้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เข้าที่ 2332 เนาะค่ะ ถุงเงินพารวยกับเกือบเบิดแฮงเด้อค่ะท่านผู้ชมเกือบเบิดแฮงเลยเนาะค่ะเนาะหมดแรงจริงๆเด้อค่ะเด้อโอ้ยออกมาได้เนาะค่ะท่านผู้ชม ออกมาได้0440เนาะค่ะอู้เสียดายเนาะค่ะท่านผู้ชมออกมาได้จังไดเนาะค่ะ ถ้าออก040ยังแสนเนาะค่ะเนาะพอได้น้ำเขาอยู่เด้ อันนี้ออกอีหยัง044โอ้ยออกเป่าออกเบิ่นเนาะค่ะงวดที่แล้ว00มา44เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเด้อค่ะต่อไปเป็นเลขพี่พรเนาะค่ะเลขพี่พรก็เข้าเด้อค่ะเด้อเลขพี่พรก็เข้าเนาะค่ะเนาะ เข้าที่2332เนาะค่ะตามต่อเนาะค่ะเนาะเลขผู้ใดเข้าก็ตามต่อเนาะค่ะเนาะ แอดหนุ่มสุพรรณเด้อค่ะแอดหนุ่มสุพรรณกับเข่าเนาะค่ะเข้าที่32ตรงๆเลยเด้อค่ะแอดหนุ่มสุพรรณ สุดยอดเลยเนาะค่ะเนาะแอดหนุ่มสุพรรณนะคะ ต่อไปนะคะเป็นคนนอนทุ่งนะคะคนนอนทุ่งซื้อเพิ่นนี่ตั้งให้เพิ่นนี่ ทุกคนบ่ค่อยเอะใจหรอกเนาะค่ะแต่เป็นตัวเลขที่แบบ เพิ่นกลับให้พร้อมเลยเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมดูที่2332เนาะค่ะเนาะกลับให้ด้วยโอ้สุดยอดมากเลยค่ะคนนอนทุ่งตามต่อเนาะค่ะเนาะตามต่อนะคะตามต่อเนาะคนนอนทุ่งนะคะ สุดยอดเลยเนาะค่ะเนาะคนนอนทุ่งนะคะเข้า3223เพิ่นกลับให้พร้อมเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปนะคะอันนี้แห้งคากเด้อค่ะ ตัวนี้แห้งคากเนาะค่ะเนาะ ไม่ลองไม่รู้เด้อค่ะเพิ่นว่าไม่ลองไม่รู้เด้อค่ะโอ้โหแต่ว่าบ่นบ่มีเข่าเลยเด้อค่ะคลิปถุงเงินพารวยบนไม่มีเข้าเลยเข้าล่างอย่างเดียวเลยเด้อค่ะเข่าแต่ล่างเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเป็นเลขลุงทรงเนาะค่ะเลขลุงทรงนะคะเลขลุงทรงเข่าแต่เลขวิ่งเนาะค่ะลุงส่งก็เข้าแต่เลขวิ่งนะคะลุงทรงเข้าแต่เลขวิ่งเนาะ สุดยอดเลยเนาะค่ะเนาะลุงส่งนะคะเข้าแต่เลขวิ่งนะคะตามต่อเนาะค่ะเนาะต่อไปคุณแม่ใจดีจากกทมนะคะหลักร้อยเพิ่นให้ศูนย์เนาะค่ะหลักร้อยให้ที่ศูนย์นะคะเข้าศูนย์ หลักร้อยเข้าที่ศูนย์นะคะ เข้าที่ศูนย์ ล่างวิ่ง2เข้าที่2เสียดายเนาะค่ะ28สุดยอดเลยเนาะค่ะเนาะ28น่าจะเป็น32เนาะค่ะ เลขคุณแม่ใจดีนะคะแล้วก็เป็นชุดปลดหนี้นะคะชุดปลดหนี้ไม่เข้าเด้อค่ะเด้อ ชุดปลดหนี้ไม่เข้านะคะกอดคอกันมาเนาะค่ะตัวหนึ่งไปหลักร้อยนะคะตัวหนึ่งไปหลักสิบเด้อค่ะเด้อ เสียดายเนาะค่ะเนาะไปหลักร้อย เสียดายเนาะค่ะหลักร้อยหลักสิบ เลขหลวงตางวดนี้ว่าเข่าเด้อค่ะเลขหลวงตางวดนี้ไม่เข้านะคะเข้าแต่เลขวิ่งนะคะเข้าแต่เลขวิ่งเลขเด่นนะคะเข้าที่เด่นเด้อค่ะเด้อ เข้าที่เด่นนะคะ ต่อไปนะคะเลขสูตรคำนวณเลขสูตรคำนวณหลุดแล้วเด้อค่ะเลขสูตรคำนวณตอนนี้นะคะถามว่าได้ไหมได้นะคะเด่นนะคะเด่นที่0นะคะ ถ้าผู้ใดจับเลขเด่นเพิ่นนะคะเลขเด่นเพิ่นเข่าบนนะคะเลขเด่นส่วนมากเข้าบนนะคะ เข้าหลายสำนักอยู่เนาะค่ะเนาะถุงเงินพารวยเลือกเอามาอันนี้สุดยอดเลยเด้อค่ะ FC ภูเก็ตบอกว่าวิ่ง0นะคะ FC ภูเก็ตบอกว่าวิ่ง0เข้าที่0ได้หลายเด้อค่ะเพิ่นมักเพิ่นเล่นเลขวิ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะเพิ่นเล่นเลขวิ่ง0 4 4 3 2เนาะค่ะ ต่อไปเป็นเลขนะคะวิ่งวินนะคะบ่เข่าเนาะค่ะเนาะเข้าที่4นะคะ เดี๋ยวคนไหนเข่าก็ตามต่อเนาะค่ะเนาะใครเข้าตามต่อนะคะ แม่เกสรนะคะเสียดายแม่เกสรมากเลยเด้อค่ะหลักร้อยแม่เกสรสุดยอดเลยเด้อค่ะหลักร้อยแม่เกสรนะคะเข้าหลักร้อยเนาะค่ะเนาะหลักร้อยแม่เกสรจับถูกเด้อค่ะเด้อ เพิ่นจับคู่เนาะค่ะดูที่004โอ้โห0 009เนาะค่ะเนาะ เสียดายเนาะค่ะหลักสิบหลักสิบเพิ่น ตัวนี้มาหลักร้อยเนาะค่ะเนาะจับได้แต่หลักร้อยเพิ่นผิดเนาะค่ะ เลขดับเพิ่นเอาอยู่เด้อค่ะเลขดับเอาอยู่นะคะ เลขดับ FC เอาอยู่เข้า2งวดแล้วนะคะเลขดับเพิ่นเนาะ เพิ่นเอาอยู่เด้อค่ะ บ่มีเลยเนาะค่ะเนาะบนไม่มีดับเอาอยู่นะคะล่างไม่มีดับเอาอยู่นะคะดับเอาอยู่เด้อค่ะเด้อ นะคะงวดนั้นเพิ่นกระดับอยู่เนาะค่ะเนาะเป็นเลขดับเอาอยู่นะคะดับเอาอยู่ แล้วก็สูตรบนตลอดชีพนะคะ ถุงเงินเคยเว้าตอนถุงเงินพารวยลงรอบแรกเด้อค่ะตอนที่ออก62เนาะค่ะเนาะ ถ้าเลขมาเป่านะคะเนี่ยค่ะถ้าเลขมาเบิ้ลมาเป่าเนี่ยค่ะถ้าเลขมาเบิ้ลหรือมาเป่านะคะถ้ามาเบิ้ลเนาะ เพิ่นว่าบนถ้าเลขมาเบิ้ลเลขจะหลุด แต่ว่าเลขสูตรตลอดชีพเนี่ยค่ะมันเยอะก็จริงถ้าเขาหาเลขดับมาตัดเนาะค่ะเนาะถ้าหาเลขดับมาตัดมันจะเข้า มันจะถือว่าน้อยคู่ลงเนาะค่ะ แล้วก็ 23 นะคะ มันดับบนแม่นบ่ค่ะ ถุงเงินพารวยเอาเลขดับบนมาตัดให้ มันดับ 23 แต่มันมาล่างนะคะ มันมาล่าง แต่ดับบนมาล่างเด้อค่ะเด้อ เพิ่นบอกว่าเลขสูตรตลอดชีพเนี่ยค่ะ ถ้าเลขเพิ่นดับ ถ้าเลขเพิ่นมาบนล่างเนี่ย ถ้ามาล่างจะเป็นตัวกลับ ถ้ามาบนจะเป็นตัวตรงนะคะ ชุดตลอดชีพ ชุดนี้ถือว่าใช้ได้เด้อค่ะ แต่ว่าเลขมันมา เพิ่นบอกแล้วเนาะค่ะเนาะว่าถ้าเลขมาเปามาเบิ้ลนะคะ เลขจะไม่เข้านะคะ จบคลิปนี้แล้วถุงเงินพารวยกะตาม FC ให้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตามให้เหมือนเดิมนะคะ เลขผู้ใดเข้าผู้ใดหลุดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตามให้เนาะค่ะ ตามคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ เซียนหลายๆ ท่านเนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาลงในช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเลขวิ่งนะคะ พ่อสงวนเด้อค่ะ เลขวิ่งพ่อสงวนเพิ่นปล่อยต่องวดแล้วเด้อค่ะ เพิ่นเพิ่งมาลงช่องถุงเงินพารวยครั้งแรกและหลุดนะคะ แต่ว่าบ่ว่าแต่อาจารย์ใดเซียนใดหลุดเบิดเด้อค่ะ ถ้าให้ 9 มาเนาะค่ะเนาะ ให้ 9 ให้ 8 มาหลุดเบิดเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวปล่อยต่องวดเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นคลิปลุงพ่อสงวนนะคะ เป็นพ่อสงวนนะคะ เป็นเลขวิ่งเนาะค่ะ ให้เลขวิ่งมาก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นจับคู่ให้เนาะค่ะ จบคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านโชคดีโชคดีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ